Home Physical Therapy in Pes Planus การกายภาพบำบัดโรคเท้าแบน จัดทำโดย หน่วยเท้าและข้อเท้า ภาควิชาออร์โธปิดิกส์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โรคเท้าแบน คือภาวะที่ไม่มีอุ้งเท้า ผู้ป่วยจะมีอาการปวดบริเวณด้านในของเท้า ตาตุ่มด้านในของข้อเท้า อาการปวดสามารถร้าวขึ้นบริเวณน่องได้ โรคเท้าแบน พบได้ 2 กลุ่มอายุ ได้แก่ ภาวะเท้าแบนตั้งแต่เด็ก สามารถพบได้ในเด็กที่มีอายุ 5-6 ขวบ มีภาวะอ้วน หรือมีภาวะเอ็นหย่อน โรคเท้าแบนสามารถพบได้ในกลุ่มที่มีอายุมากขึ้น มักพบในผู้หญิงอายุมากกว่า 40 ปี มีภาวะอ้วนหรือเป็นโรคเบาหวาน โรคเท้าแบนมี 2 ชนิด ชนิดที่ 1 flexible type หรือเท้าแบนแบบยืดหยุ่น เท้าแบนชนิดนี้ จะสามารถกลับมามีอุ้งเท้าเมื่อทำการเขย่งเท้า ชนิดที่ 2 โรคเท้าแบนแบบยึดติด เมื่อทำการเขย่งเท้า รูปเท้าจะไม่กลับมามีอุ้งเท้า เท้าจะแบนแบบเช่นเดิม การรักษาโรคเท้าแบน การรักษาโดยการไม่ผ่าตัด ได้แก่ การทำกายภาพบำบัด ประคบเย็น อัลตราซาวด์ ยืดกล้ามเนื้อ หรือฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง การใช้อุปกรณ์พยุงเท้า ถ้ารักษาด้วยการไม่ผ่าตัดไม่ดีขึ้น อาจต้องพิจารณาผ่าตัดรักษา การใช้อุปกรณ์เสริมอุ้งเท้า แผ่นรองเท้า สามารถใช้รักษาภาวะเท้าแบนทั้งสองแบบ การทำกายภาพบำบัด ได้แก่ Heel Stretch Arch Lift Toe Raise Tower Curls Inversion with Exercise Band Heel Stretch ให้ผู้ป่วยยืนหันหน้าเข้าหากำแพง ให้ขาข้างที่ต้องการออกกำลังอยู่ด้านหลัง ขาอีกข้างหนึ่งก้าวไปทางข้างหน้า ใช้มือสองข้างยันกำแพง ส้นเท้าวางราบกับพื้น หลังจากนั้นให้ดันกำแพงพร้อมกับงอเข่าข้างหน้าลง ดันไว้ให้รู้สึกว่าน่องตึง ค้างไว้เป็นเวลา 30 วินาที ทำซ้ำเป็นจำนวน 4-5 ครั้ง Arch Lift ให้ผู้ป่วยยืนลงน้ำหนักเต็มฝ่าเท้าทั้งสองข้าง หลังจากนั้นให้ผู้ป่วยงอนิ้วหัวแม่เท้าทั้งสองข้าง เกร็งกล้ามเนื้อด้านใน ยกอุ้งเท้าขึ้น ทำค้างไว้เป็นเวลา 10 วินาที ทำซ้ำเป็นจำนวน 2-3 ครั้ง Toe Raise ให้ผู้ป่วยยืนบนฝ่าเท้าและนิ้วเท้า หลังจากนั้นให้ผู้ป่วยกดนิ้วหัวแม่เท้าลงกับพื้นและยกนิ้วที่เหลือขึ้น ทำค้างไว้เป็นเวลา 5 วินาที หลังจากนั้นให้ยกนิ้วหัวแม่เท้าขึ้น และกดนิ้วที่เหลือลง ทำค้างไว้เป็นเวลา 5 วินาที ทำสลับไปมาเป็นจำนวน 5-10 ครั้ง Towel Curls ให้ผู้ป่วยวางเท้าลงบนผ้า หลังจากนั้นให้งอนิ้วหัวแม่เท้าและนิ้วเท้าเพื่อหยิบผ้าค้างไว้เป็นเวลา 2-3 วินาทีแล้วปล่อย ทำซ้ำเป็นจำนวน 10-15 ครั้ง Inversion with Exercise Band ให้นำยางยืดเกี่ยวบริเวณปลายเท้าของเท้าที่ต้องการจะ Exercise ให้ผู้ป่วยดึงผ้ายางไว้ หลังจากนั้นใช้เท้าอีกข้างหนึ่ง ยันบริเวณยางยืดเพื่อเป็นจุดหมุน เริ่มการบิดเท้าเข้าข้างในเพื่อต้านแรงกับยางยืด ค้างไว้เป็นเวลา 10 วินาที หลังจากนั้นให้คลายออก ทำซ้ำเป็นจำนวน 10-15 ครั้ง โรคเท้าแบนควรจะมาพบแพทย์ เมื่อผู้ป่วยทำการกายภาพบำบัดแล้วอาการไม่ดีขึ้น หรือภาวะเท้าแบนมีอาการแบนมากขึ้นเรื่อยๆ